ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินรั้วหินนะครับ ก็ที่บางเสร่นะครับสัตหีบชลบุรีนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้านะครับ ของกำแพงนะครับ ก็รวมรากฐานนะครับ ตัวนี้ก็จะสูงอยู่ที่สามเมตรยี่สิบนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการยาแนวนะครับ เก็บ ร่องนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ สำหรับงานออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ สนใจก็ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับคลิป งานก่อกำแพงหินโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ คนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ เพื่อท่านใดที่กำลังมองหานะครับ งานโดยหินธรรมชาตินะครับกำแพงหินนะครับสวยๆนะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆครับนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีครับปรึกษาคำแนะนำนะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงครับต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ เพื่อท่านใดที่ สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินชนิดทุกรูปแบบนะครับ สวัสดีครับ